พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Final War เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวตั้งป้อมที่ผสมระบบ roguelike เข้าไปด้วยครับ คือทุกครั้งที่มีการ level up อะเราสามารถเลือกได้นะฮะว่าเราจะอัปเกรดป้อม เราจะสร้างป้อมใหม่ เราจะสร้างถนนเพิ่ม หรือว่าเราจะขยายอาณาเขต ซึ่งตัวเกมเขาจะสุ่มมาให้เราเลือกนะครับ ไม่สามารถเลือกได้แบบอิสระนะครับ และถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ เรายังสามารถเอาของที่ได้นี่แหละ เอาไปอัปเกรดเมืองไปอัปเกรดพวกป้อมต่างๆ รอบหน้าจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น และอาจจะสามารถผ่านไปได้นั่นเองครับนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนในที่การตั้งค่าของเกมเลยครับผมถ้าหาไม่เจอลองสไลด์ลงมาดูด้านล่างหน่อยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงให้ดูเลยกันละกันนะครับนี่คือสถานที่ที่ศัตรูจะบุกมานะครับแล้วดูป้อมผมไม่ค่อยมีเลยเอาเป็น barrack ไปก่อนกันละกันครับ barrack ก็คือจะเรียกทหารออกมาช่วยต่อสู้ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะฮะด้านขวาเห็นไหมเราจะให้ทหารของเราไปยืนตรงไหนก็คือสามารถกำหนดได้ที่นี่เลยครับถ้าเกิดว่าหลุดไปไม่เป็นไรครับเพราะว่าป้อมธนูของเราที่อยู่กับปราสาทค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับโอเครอบนี้เอายังไงต่อโอ้โหอันนี้มันป้อมเอาไว้ยิงบนอากาศใช่ป่ะงั้นผมเรียก barrack มาเพิ่มแล้วกัน ไว้ไกลๆได้นะครับไม่เป็นไรตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยกำหนดเนาะว่าจะให้ทหารของเราไปยืนตรงไหนกันครับผมจะให้มายืนใกล้ๆกันนะครับ ก็ไว้ใกล้ๆกันเลยตรงนี้แต่อาจจะไม่ work ก็ได้นะเนี่ยเราน่าจะไปไว้ใกล้ๆปราสาทนะครับให้ธนูคอยยิงนะครับอุ้ยป้อมที่ผมชอบมาแล้วนี่อันนี้มันโจมตีหมู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมลากไปไว้หน้าปราสาทแล้วกันโอเค เป็นไง มันช็อตแบบโดนเป็นหมู่อะอันนี้อย่างชอบเลยจี๊ดจี๊ดจี๊ดเรียบร้อยครับผมเฮ้ย ballista ผมก็ชอบนะมันยิงเร็ว แต่ว่ามันควรจะวางที่มุมไงถ้าวางอย่างนี้ไม่ work อย่างเงี้ยโอเคอยู่หรือไม่ก็ทางนี้แต่ก็ต้องดูก่อนไงว่าเราจะขยายไปทางไหนครับก็มาวางไว้ตรงนี้ก่อนกันละกันผมจะให้ความสำคัญกับการตั้งป้อมก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่มีป้อมมาจริงๆอ่ะก็ค่อยไปขยายพื้นที่ต่อไปนะครับเฮ้ยอันนี้ไฟฟ้าช็อตเหมือนเดิมอย่างชอบครับช็อตตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขยายมาทางนี้ด้านขวาช็อตตรงนี้เลย โอเคได้ถนนมาครับก็ มันจะเลี้ยวไปด้านนี้นะแต่เราหมุนได้ไม่เป็นไรโอ้โห น่าจะรอก่อนอันเนี้ยคือวางผิดไปแล้วไงไม่เป็นไรช่างมันก็ต่อไปด้านขวาเลยแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ศัตรูก็จะมาเกิดตรงนี้เนาะ อ่ะมาเลยมาเลย ช็อตไปจ้าช็อตไป ช็อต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 โอ้โหเป็นไงตัดกำลังได้เยอะแล้วครับก่อนศัตรูจะมาถึงทหารคือแบบเยอะมาก โอเค wave ต่อไปช็อตต่อเนื่องเป็นไงโอ้โหโคตรสะใจเฮ้ยตัวบินมาแล้ว ตัวบินมาแล้วครับแล้วก็รอบนี้เอาไงดีอันนี้คือขยายไม่ใช่ขยายขอโทษเคลื่อนที่ป้อมได้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเราวางผิดถ้าเราเจออันนี้ก่อนถนนนะครับผมก็สามารถโยกได้ไงแต่อันนี้ไม่ทันแล้วตัวนี้คือการอัปเกรดความสามารถซึ่งผมยังไม่ได้กดให้ดูเลยด้านขวาเห็นป่ะมีทั้งธนูแล้วก็โล่เอาไว้กันปราสาทนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเอา barrack เหมือนเดิมครับผม ส่งทหารมาช่วยเยอะๆ ไว้ตรงนี้จะดีเหรอน่าจะถ่วงเวลาแถวนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ผมย้ายมาอยู่บริเวณนี้แล้วกันถ่วงเวลาไว้ กดผิดครับต้องกดตกลงก่อนนะครับแล้วค่อยย้ายป้อมครับผมให้มาจุดเดียวกันเลย ยกเว้นอันนี้ก็ให้อยู่หน้าปราสาทดีแล้วนะครับใช่ป่ะอยู่หน้าปราสาทยังโอเคอยู่หน้าปราสาทแล้ว แล้วก็อันนี้ level up พอดีนะครับสามารถที่จะอัปเกรดธนูยังไม่ได้ใช้เหมือนกันส่วนอันนี้ก็คือขยายอาณาเขตและอันนี้ก็คือถนนใช่ไหมขยายอาณาเขตก่อนแล้วกันป้อมที่ผมชอบที่สุดคือป้อมนี้ขยายอาณาเขตก่อนครับ อย่างไง ไฟฟ้าช็อตกันเพลินๆครับผม ต่อไปอัปเกรด barrack ดีครับเพราะว่าผมสร้างไปแล้ว3อันเวลาอัปเกรดคือมันจะอัปเกรดทุกป้อมในชนิดเดียวกันเลยครับคืออัปเกรดให้หมดเลยนะฮะ ทหารเราจะได้ยืนชนได้นานขึ้นครับเป็นไงโอ้โหไฟฟ้าช็อตโคตรสะใจจี๊ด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 สะใจสุดๆครับ ต่อมา เฮ้ย mortar ผมก็ชอบนะแต่ว่า mortar จะไม่ตีจากระยะใกล้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นขยายอาณาเขตนะครับคืออย่างเงี้ยเราไม่สามารถวางถนนได้นะเราต้องขยายอาณาเขตก่อนแต่อย่างที่บอกผมจะให้ความสัมพันธ์กับป้อมก่อนนะครับ ไว้ตรงนี้ก็ไม่คุ้มจริงๆมันควรไว้ตรงเนี้ยนี่คือคุ้มสุดเลยแต่เราดันวางอย่างอื่นไปแล้วไงโหเศร้าเลยครับงั้นก็ ไว้ตรงนี้กันละกันอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยขยับแล้วกันเดี๋ยวอันเนี้ยขยับไว้ที่อื่นแล้วค่อยเอา mortar ขยับไป mortar ผมชอบมากเลยมันยิงโดนไปหมู่ไงแล้วมันแรงมาก เดี๋ยวรออัปเกรดแล้วก็ขยาย mortar ให้มันไกลกว่านี้กันแล้วกันโอเคอันนี้อัปเกรด ballista แต่ว่า ballista อยู่ด้านในไปหน่อย ขยายพื้นที่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้โอเค เอาละดูซิมีตัวอะไรมาอีกอันนี้ wave ที่10แล้วนะเล่นไวอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ามันมี40 wave นะดูด้านบนเห็นป่ะมันก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆครับทหารก็จะเลเวลขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ อัปเกรด อันไหนดีล่ะ mortar ก็ดีเอา mortar ก่อนแล้วกันmortar ก่อน ผมชอบ mortar มากกว่า แล้วก็ต่อไปอัปเกรดอันนี้แล้วกันเฉลี่ยกันเฮ้ยอันนี้ก็มาแล้วอะแต่มันไม่คุ้มเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนอันนี้มันทำให้แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จีไปจีไป เฮ้ยแต่ว่ายืนตรงนี้ไม่ work เลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงขยับก่อน ขยับถอยมาช่องนึง ตรงนี้น่าจะ work กว่าเพราะว่าเสานี้จะได้ช่วยโจมตีได้ด้วยอันนี้ก็เหมือนกันขยับมาอีกช่องนึง โอเค ไป จีไปจีไปจีไปอู้ยสะใจสะใจรอบนี้ถนนดีไหมอันนี้ขยายอาณาเขตส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นธนูด้านขวาที่เป็น skill ผมไม่ได้ใช้เลย ขยายถนนแต่ว่าถ้าเป็นถนนแบบนี้ไม่ work ครับที่มันไม่ work เพราะว่ามันขดกันเกินไปไงมันควรจะมีรูว่างไงแต่อันนี้ก็คือไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเลือกขยายอาณาจักรกันแล้วกันครับขยายมาทางนี้แหละ ถนนมันมาทางนี้แล้วไงก็ขยายมาทางนี้เลย โอเค สบายสบายครับ frame rate เริ่มกระชากแล้วนะครับ อันนี้เล่นใน Emulator ไง พอ object มันเยอะๆ มันชอบกระชาก อันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน โอเค ต่อมาถนนเหรอ เออ ถนนอันนี้ดี แต่ว่าเราได้ที่อัปเกรดก็เอาที่อัปเกรดก่อนเป็นไงครับ กลายเป็นสีม่วงแล้วครับผม โอ้โห เป็นไง frame rate กระชากกันจึ๊ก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 เลย โอเค ผ่านไปได้ครับ รอบต่อมา ทหารเลเวล3นะฮะ4แล้วด้วยครับ 5 ก็มาแล้ว เอาไงดีครับ barrack barrack เรามีเยอะแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขยับแล้วกันที่ผมบอกไว้ ผมจะขยับเจ้านี่ ขยับมาไม่ work อะตรงนี้ไม่ได้ ขยับมาตรงนี้แล้วกัน เพราะตรงนี้มันวางป้อมอะไรก็ไม่คุ้มแล้ว แล้วเราก็วาง อ้าวเดี๋ยวนะ พอผมย้ายเสร็จปั๊บคำสั่งที่เราจะกำหนดว่าจะให้ทหารลงตรงไหน มันหายไปเลยเวรกรรม งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนกันละกันครับ เดี๋ยวผมอัปเกรดอันไหนดีอะเอาป้อมก่อนละกัน แต่อันนี้มันยิงได้แค่บนอากาศเท่านั้นไง อาจจะไม่คุ้มก็ได้นะอ่ะลองวางไว้ดูก่อนละกัน ถ้ามันไม่ work ค่อยว่ากัน เนี่ยเห็นป่ะ มันยิงแค่บนอากาศเท่านั้นครับ แต่ไม่แน่นะ บางด่านมันอาจจะมีตัวบนอากาศเยอะ ป้อมนี้ก็อาจจะได้เฉิดฉาย แต่ตอนนี้ไฟฟ้าเฉิดฉายสุดครับ <laughs> สะใจสุดๆ โอเค ต่อไปอัปเกรดนี่ต่อเลยครับ barrack ครับผม ทหารเราก็จะได้เก่งขึ้น เดี๋ยวนะ ป้อมนี้ bug เลยอ่ะ ย้ายป้อมนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม ย้ายแล้ว bug อ่ะ พังไปเลยครับ งั้นลบเลยแล้วกัน คือย้ายเสร็จปั๊บทหารมันไม่ออกมาอีกเลยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวอัปเกรด barrack ต่อ เสียดายจริงๆครับเฮ้ยเดี๋ยวอินซีมาแล้ว เริ่มหลุดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเลือดปราสาทของเราค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้ปราสาทผมเลเวล4มั้งถ้าจะไม่ผิดเลือด 9,000 นะครับ ส่วน level up รอบนี้เดี๋ยวผม move mortar ดีกว่า นี่มาอยู่ตรงนี้ mortar ยังทำงานได้อยู่นะครับ โอเค ไป ลุยต่อครับ อันนี้wave ที่ 17 แล้วเล่นโคตรเพลินเลยเป็นไง เพลินจริงๆครับ ใครชอบแนว Tower Defense นะ ผมว่าน่าจะติดน่าจะติดเลยแหละ อย่างผมว่าผมติดเลยเล่นแป๊บเดียวติดเลย เพลินดีนะฮะ ก็คิดว่าจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ต่อไปยังไง เริ่มสตาร์ทที่เลเวล4แล้วครับ ฝ่ายศัตรูทหารผมแทงได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ นี่ไง พวกอินซีมาแล้วครับ เจอป้อมนี้ยิงใส่แป๊บเดียวร่วงเลยครับ รอบนี้ballista เพิ่มดีไหม หรือว่าอัปเกรดป้อมนี้ ballista เพิ่มดีกว่า เพิ่มตรงไหนดี ตรงนี้ก็ยิงไม่คุ้มอาณาเขตแค่นี้เอง ตรงนี้ก็เป็นขวางทาง อุ้ยไม่คุ้มเลยนะเนี่ย ต้องทำถนนก่อน แล้วถนนนี้ก็สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะเออจริงๆ เพราะว่ามันต้องเข้าทางนี้แล้วออกทางนี้เลย ไม่เอาแล้วกัน งั้นก็อัปเกรดป้อมไฟฟ้าไป เพราะตอนนี้คนที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดก็คือป้อมไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับผม เอาล่ะ wave ต่อไปมาแล้วครับช็อตกันต่อเนื่องช็อตกันต่อเนื่องช็อตไปช็อตไปช็อตไป เฮ้ยอันนี้ผมชอบมาแล้วนี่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 อันนี้ก็คือจะเป็นการวางที่พื้นนะครับแล้วสร้างความเสียหายให้ศัตรูด้วยนะครับและก็จะทำให้ศัตรูช้าลงด้วยต้องดูว่าศัตรูปะทะกันตรงไหนเยอะๆนะครับผมก็จะวางตรงนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมมันสร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับแล้วก็ slow ได้ด้วยแล้วอยู่ตลอดนะตอนแรกผมนึกว่าวางทีเดียวเฮ้ยเดี๋ยวนะ mini boss มาแล้วครับ wave ที่20ไหวไหมเนี่ย โอ้โหมันยิงทีเดียวทหารผมตายเลย คือผมจะบอกว่าป้อมที่จัดการพวกบอสได้ดีที่สุดคือบาลิสต้านะครับเพราะว่ามันยิงเป้าหมายเดียวแล้วก็ถี่มากๆครับอาจจะต้องเพิ่มบาลิสต้าแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นบรรยากาศการเล่นแล้วเนาะเดี๋ยวผม warp ไปให้ดู wave หลังๆเลยครับว่ามันจะตึงขนาดไหน เอาละ wave ที่38เรียบร้อยครับต่อไป wave ที่39ครับผมก็น่าจะอัพได้อีก skill หนึ่งเป็นเลเวล45พอดีของตัวเองนะฮะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะเลเวลมันตันเท่าไหร่ นี่คือเลเวลที่สูงที่สุดเท่าที่ผมมาถึงเลย อีกนิดเดียว45ครับอัพอะไรดีละเนี่ยโอ้โหมีแต่ของไม่ดีอ่ะเฮ้ย refresh ได้ลอง refresh ดิ โอ้โห เพิ่มอาณาเขตระยะเหรอถ้าจะ refresh อีกต้องใช้เพชรแล้วนะนี่คือหน้าตาเพชรของเกมนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขยายอาณาเขตแล้วกันอาณาเขตของเจ้านี่บาลิสต้าครับเพราะว่ามีโอกาสได้ยิงบอสสูงมากครับ บอสมันน่าจะมาถึงประตูเมืองเลยอ่ะจะได้กด skill ที่ไม่ค่อยได้กดสักทีครับสองท่า เอาละอุ้ยยังได้อีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย บาริสต้าเพิ่มดีกว่าไหม มีหลายอันน่าจะอุ่นใจกว่าครับ เราจะกระหน่ำยิงบอสตั้งแต่ตรงนี้เลย ไป บอสมาแล้วครับ กระหน่ำยิงไปก่อนเลยนี่ไงตอดแบบเนี้ยตอดไปเรื่อย เห็นไหม DPS มันเยอะครับนี่แค่โค้งแรกครับเลือดหายมาขนาดนี้แล้ว ธนูจัดไปอันนี้โล่บล็อกนี่เนี่ยวางบล็อกกระหน่ำยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำยิง เป็นไงผมบอกแล้วบาริสต้าเชื่อถือได้ พอเล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมรับรางวัลในด่านด้วยนะครับน่าเสียดายด่าน2ผมไม่ผ่าน3ดาวครับอยากให้ศัตรูไปตีปราสาทเราเยอะครับมันก็จะได้3ดาวนั่นเองครับหลังจากนั้นก็ดูด้านขวาครับอันนี้คือเป็นกล่องสุ่มนะครับเราสามารถที่จะมาเปิดได้แต่ว่าต้องรอเวลานะแล้วมันค่อนข้างนานด้วยอ่ะก็อย่าลืมมาเปิดด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนกาชาปองเกมนี้ก็มีนะดูด้านซ้ายล่างที่คำสั่ง store หรือว่าร้านค้านั่นเองครับแล้วก็ให้มาดูที่ด้านซ้ายตรงนี้ครับ supply shop แล้วก็ดูด้านซ้ายจะมีคำสั่ง supply shop นี่แหละครับใช้กุญแจมาเปิดนะฮะหรือไม่ก็ถ้าเกิดมีเพชรมาเปิดกล่องทองได้นะครับผมเพชรก็คือทองของเกมนี้นั่นแหละเดี๋ยวเราลองเปิดดูสีม่วงกันแล้วกันเนื่องจากว่าได้มาจาก quest ครับโอ้โหได้เป็นกับดักซึ่งอันนี้ดีนะผมชอบทำให้ศัตรู slow ด้วยแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะครับแล้วก็อันต่อมา อันนี้ผมก็ชอบครับเพราะว่าทหารสามารถตรึงศัตรูได้ในระยะเวลา1เลยครับทีนี้มาดูกล่องสีน้ำเงินบ้างดูซิได้อะไรบ้างครับได้ barrack มา1นะครับผมอันต่อไปเป็นธนูเนาะอันสุดท้าย ก็เป็นธนูครับแต่เฮ้ยรู้สึกฉากหลังจะเป็นสีม่วงอันนี้น่าจะดีแฮะ ส่วนการอัปเกรดป้อมก็ดูด้านซ้ายล่างได้ครับคำสั่ง deck นะคำสั่งที่2นะฮะส่วนไหนที่อัปเกรดได้ครับจะมีลูกศรชี้ขึ้นครับเราก็แค่แตะแล้วก็กดอัปเกรดได้เลยแค่นี้แหละนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือการอัปเกรดเกราะป้องกันปราสาทของเรานั่นเองครับส่วนอันนี้ก็คือการอัปเกรดป้อมซึ่งต้องดูด้วยนะว่าเราได้ใช้ป้อมนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราอาจจะไปดูป้อมอื่นๆว่าเรามีไหมถ้าเกิดว่าเรามีเราก็สามารถที่จะเอาเจ้าเนี่ย equip หรือว่าติดตั้งเข้ามาแทนได้นั่นเองครับ นอกจากนี้เรายังสามารถ merge หรือว่าเอา 3 อย่างที่มันเหมือนกันมาทำการผสมเพื่อเลื่อนขั้นได้นะครับต้องมี 3 อันก่อนนะก็จะทำให้เลเวลสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็status ดีกว่าเดิมมากเลยครับทีนี้ดูด้านขวาต่อนะครับผมมันจะมีคำสั่ง skill ด้วยนะฮะน่าจะจำได้นะที่ผมใช้ธนูที่มันอยู่ด้านขวาบนตอนเราเล่นนั่นแหละครับเราก็สามารถเลือกติดตั้งได้แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับอันนี้ก็มี 2 อันพอดีเดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีมากกว่านี้เนาะส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นคำสั่งฮีโร่ก็คือฮีโร่นั่นแหละครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนเราจะสามารถเอาฮีโร่มาติดตั้งได้ซึ่งสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเลเวลหรือว่าการเพิ่มดาวนะครับเพิ่มดาวนี่ต้องหาจิ๊กซอว์มาก่อนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามีฮีโร่นี่จะช่วยทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับส่วนการอัปเกรดอีกอันนึงจะอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับอันนี้คือจะเป็นการอัปเกรดตัวปราสาทของเรานั่นเองนะครับผมเพิ่ม max HP เพิ่มความแรงของธนูที่ช่วยยิงมาจากปราสาทอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีเงินก็อัปเกรดไปได้เลยนะครับผมอัปเกรดไปจนตันเลย อย่างเช่นอันเนี้ยคือพอมันตันแล้วนะเขาบอกว่าจะให้ไปอัปเกรดว่าสร้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านหลังนั่นเองครับก็กดตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาก็พาไปเนี่ยมันจะมีสิ่งก่อสร้างอยู่เห็นไหมอัปเกรดให้ตันทุกสิ่งอย่างได้เลยนะครับผม พออัปเกรดเสร็จแล้วเราก็มาทำเหมือนเดิมเลยครับคืออัปเกรดด้านล่างให้ตันก่อนนั่นเองครับก็อัปเกรดไปได้เลยจนกว่าทรัพยากรจะหมดครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดูตั้งค่าบ้างดีกว่าอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปของตัวละครเราแล้วก็ด้านขวานะครับมีคำสั่ง setting อยู่นะครับผมอันแรกเลยคือ language หรือว่าภาษานะครับซึ่งผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับตัวนั้นต่อมา general setting หรือว่าการตั้งค่าทั่วไปครับจะมีการปรับ FPS นะครับผมไม่เห็นกราฟิกนะมีแค่ FPS กับเสียงแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากงั้นก็ออกเลยแล้วกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับดูด้านล่างมีคำสั่ง user center นะครับสามารถมาล็อกอินได้ที่นี่ครับด้วยคำสั่ง bind account ในเกมนี้ก็สามารถล็อกอินด้วย Facebook กับ Google ได้เลยหรือจะใช้อีเมลก็ได้นะครับส่วนใครที่อยากเล่นตัวใหม่ครับเลื่อนมาด้านขวาจะมี create character นะครับผมส่วนถ้าเกิดอยากจะกลับมาเล่นตัวเก่าก็ใช้ change character ก็ได้ครับสลับไปไปมาๆได้ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ